ก่อนจะซื้อขายก่อนจะเดินทาง รอให้ป๋าเรา เจ้าของรถเขาสตาร์ทให้ดูว่ามันติดไหม มันใช้งานได้จริงไหมนะครับผมว่ามันติดยังไง นะครับ ก็เรื่องน้ำมันนี่มีปัญหาแน่นอนครับคนเมืองหนาวเรานี้ <laughs> เพราะว่า เรารีวิวไปแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาครับเขาให้ผมรับผิดชอบให้ไปส่งอ่ะโอเค
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
หารถลากไม่ได้เลยสิเราก็สงสัยเราจะได้ขับเองเนี่ยวันนี้แหละได้ขับอีแตนครับผม
Channel
<laughs> ไป เดี๋ยวเราฟัง ไปครับไปส่งรถกันครับ <laughs> ไปมัน ไปส่งรถกันครับทุกคน เดี๋ยวเสียงถ่ายไว้คุณ จะไปส่งรถกันนะครับตอนนี้ ผมหาคนมาขับรถให้ครับ เพราะว่าเราขับออกมาจากที่จอดนะประมาณสัก30 โลแล้วเมื่อย เพราะว่าอีแตนมันดังครับเหมือนเครื่องบินเลยครับบอกเลยเหมือนเขาเราขับเฮลิคอปเตอร์ครับ รถคันนี้ที่ว่าเราขายไปเนาะก็คือ ที่ผมประกาศไปตอนแรกเลย มันมีคนโทรมาบ่อยนะครับบอกกันตรงๆว่าไม่ใช่ไอ้ ว่าโทรมาเยอะนะครับโทรมาเยอะเลย แล้วคนที่จะซื้อเนี่ย มันจะมีจุดของเขาอยู่คนที่เขาจะซื้อ อันนี้เราก็อยากคุยกันไว้ว่าถ้าใครจะซื้อขายกับคนเมืองหนาว จะซื้อจะโทรเราไม่ว่าโทรมาได้คุยได้ครับผม โทรมาคุยปรึกษาได้ที่ว่าเรารีวิวไป หรือว่าจะซื้อรถรุ่นอะไรโทรมาปรึกษาได้นะครับ ราคาประมาณนี้จะมีไหมรถมันหายากครับรถช่วงนี้ แล้วอีแตนนี่ครับนานๆจะมีทีผิดที่ว่ามันไม่มี4x4เหมือนทุกคัน ราคาก็โหลดลงมาโอ้โหสุดๆเลยครับบอกเลยว่าราคาเราโหลดลงมาจน แบบ พี่เขาได้ไปนี่คือผม ทีนี้ผมขับดู เจ้าของรถน่ะขับ3เกียร์ครับรถไม่มี4เกียร์4เกียร์เนาะ4เกียร์4หรือ5เลยแหละครับเพราะเข้า1เดี๋ยวได้1 2 3 4 5เกียร์รถ5เกียร์จะขับ3เกียร์จะบอกรถมี4เกียร์ <laughs> ทีนี้ผมขับมาได้5เกียร์เลย5เกียร์6กับเกียร์ถอยนะครับ6ทีนี้เราวิ่งไปวิ่งมาก็คือโอ้โหแรงมากครับผมนี่ตอนนี้เรากำลังขับตามอยู่ นี่ ก็ตอนนี้เรานัดกันนู่นแหละครับ ไปทางออกไปทางหนองบัวศรีบุญเรืองไปนู่นแหละครับไป เราก็ขี่รอแกไปก่อน นี่ เฟี้ยวครับเฟี้ยว <laughs> โอ้มาตรฐานไปรอกันนู่นเลยครับ
อีก10 กิโล
อีก10 กิโลครับ ใกล้ถึงแล้ว อีก10 กิโลครับใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเรามาส่งรถวันนี้นะครับก็คือ ไอ หารถลากไม่มีนะครับรถลากเราหาไม่มี เราก็ต้องวิ่งมาค่อยๆวิ่งมาเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรถอีแตนครับ ตอนนี้เราวิ่งออกมาเขตโนนสังนะครับฝั่งศรีบุญเรืองเนาะ ไอไม่ใช่ฝั่งหนองบัวลำพูครับ ออกมาเขตโนนสังฝั่งโนนสังด้วย บอกเลยว่าโอ้โหวันนี้ลำบากเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับมันต้องจบที่คนเมืองหนาวใช่ไหมทุกคน
จะ 6
มันต้องจบที่คนเมืองหนาวแล้วนะคนเมืองหนาวคนขาย ผมต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับวันนี้เราจะไปส่งรถที่ บ้าน อะไรนะ
โนนสว่าง
โนนสว่างจำชื่อบ้านไม่ได้
ตำบล
คือบอกเลยว่า
นา
ผ่านมาวันนี้เอาให้พูดจริงๆ100หมู่บ้านนะครับ 108หมู่บ้านเลยเราผ่านมา
นามะเฟือง อืม
แล้วก็ ไอ้คิดดูภาพว่าเราไม่เคยมาครับทุกคนก็โอ้โห ตอนนี้เรา
นามะเฟือง
มันห่างจากโนนสังไม่กี่กิโล
อ่า
ก็คือเราไม่รู้เลยว่าจะมาตรงนี้แต่เราดูในแผนที่ว่า ออกมาทางหนองบัวโอ้โห เส้นนี้บอกไว้ว่า ห่างจากโนนสังไม่กี่กิโลจริงๆบ้านนี้ครับ
ขับอี
ลองไป search ดูไม่เชื่อเนาะ <laughs> นาบักเฟือง คน <laughs> ไปครับไปถึงบ้านแล้วลูกค้าเรา ค่อยว่ากันครับ อ่ะครับเราถึง น่าจะถึงตรงศาลาเขารออยู่นะครับผมวิ่งเลยนะ <laughs> ทุกคน ไม่รู้ว่าศาลาตรงไหนเมื่อกี้นี่เดี๋ยวดูก่อน
นู่นไปอีกไปอีก
ไปไกลไหมศาลาโอ้นี่ไงนี่ศาลา เอ้าแล้วอีแตนเราอยู่ไหน ตรงศาลาตรงนี้ไหมเมื่อกี้เขานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ แสดงว่าอีแตนเราวิ่งไปนู่นไหม เอ้าแกบอกว่าเราอีแตนเรานะ
ยังไง
อีแตนเราไปไหน เดี๋ยวจะถามแกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแกโทรศัพท์แกก่อน ครับเราถึงแล้วนะครับถึงกับพี่เขาละ พี่เจ้าของรถนะครับวันนี้ คือเขาจะนั่งรออยู่ศาลานะครับตั้งนานแล้วทีนี้ ไอ้ตัว <laughs> วิ่งเลยทีนี้ควักรถอีแตนนี่เข้าไปก่อน โอ้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวผมรอก่อนพี่อีแตนยังไม่มาแกบอกว่าอีแตนเข้าไปแล้วโอ้ย
นึกว่าอีแตนเสีย
คือความหมายถ้าเราอีแตนไม่ได้พกโทรศัพท์ถ้าเราไม่รออีแตนเลย รับรองวันนี้เรานำหากันหนักเลยล่ะครับ
นี่ ข้างหน้า อีแตนเสีย
อีแตนเสีย เพราะว่า เราวิ่งตามหานี่เดี๋ยว เราจะเข้าไปส่งที่ สวนเนาะสวนลูกค้าเนาะ ตอนนี้
นี่แหละ
เมื่อกี้ เลยเรา บัดที่นี่เราควักเจ้าของมากกว่ายันเจ้าเองก็จอดถ่ายอยู่นี่ <laughs> ไปส่งเราสวนคุยกันแล้วจังไงกลับ ไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางแกนำทางครับ ครับเรามาถึงลูกค้าแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้อีแตนเรา จะเอาไปส่งที่สวน ไปส่งที่สวนแกเลยเพราะว่า ก็คือ เมื่อกี้วิ่งเลยที่พี่เขานั่งรออยู่ศาลาแล้ววิ่งเลยแก แต่ไอตัวประเด็นคือวิ่งพอวิ่งเลยปุ๊บ เรากลัวไอ้ลูกค้าน่ะ มองไม่เห็น พอลูกค้ามองไม่เห็นปุ๊บ รถอีแตนก็ยังไม่เห็น มันคิดหลายอย่างครับพี่เขาบอกอีแตนเข้ามาแล้วเนี่ยประเด็น เขาให้มาส่งอีก500 เมตรนะครับจากถนนใหญ่เนาะ ก็นี่เดี๋ยวเขาไปส่งพี่เขาเนาะเดี๋ยวไปดูว่าลูกค้าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็เนี่ย ตามไปครับ ตามไปเลยไม่ต้องกดออก
ตอนนี้เวลา6 นาฬิกาอะไรนะ18 นาฬิกา 20 นาที
โอ้ ก็เขตหนองบัวลำพูนี้ก็เขา เหมือนเขาบอกแล้วเนาะ ว่าอะไรนะ เจริญทุกทางไปไร่ไปนาก็เจริญมาหมดนะครับมีแท้งน้ำไม่ใช่ธรรมดา โอ้
Yes.
ไม่ใช่ว่า อะไรนะเจริญแค่ อะไรนะถนนหนทางเนาะ มีไร่มีแท้งน้ำนะครับก็เดี๋ยวรออีแตนก่อนครับ เพราะว่าอีแตนเราจะเลย
มา มาแล้ว
รออีแตนเราก่อน อีแตนเรามีไฟนะครับก็คือ รถคันนี้ เขาทำหมดทุกอย่างจบ อีแตนมีไฟมี ไฟเลี้ยวมีอะไรครบเหมือนที่โชว์เลยครับที่นี่ตอนนี้คือมันใช้งานได้จริง พอมาถึงลูกค้ามืด ถ้าเราโกหกลูกค้าลูกค้าก็ด่าเราแน่นอนนี่ตอนนี้เห็นไหมครับทุกคน เขายังบอกว่าอะไรนะการโกหกกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม เราต้องทำให้มันตรงสเปคจริงๆถ้าผิดพลาดประการใดเราก็คุยกันได้แต่ตัวนี้เราเปิดไฟเข้ามาเลยมันมืดจริงๆครับทุกคนถ้ารถไม่มีไฟคงวิ่งไม่ได้เนาะเอาจริงๆตรงนี้เลย นี่แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือซื้อขายกับคนเมืองหนาวไว้ใจได้ <laughs> เอาไปถึงไร่แกเลยเนาะ ทางก็ไร่แกลำบากกัน
โอ้โห ตัดแล้ว
ไอ้ผู้น้อยนี่แต่เดี๋ยวเหลียวมาเห็นบ่ มีผู้น้อยนี่เลย
โอ้โห
เราสิเลยเขาเด้ป๋าเราสิเลยเขาได้เลยของเขาเนี่ย เราสิเลยเขาเนี่ย
หนาวก็เถียงหน้าอยู่พุ่นมันส่งอยู่ไกลเกรงใจมันสิมืด
ครับครับครับ
จอดไว้สวนนี่ก็ได้
มันมืดสวนยางเฉยๆแต่ที่จริงมันยังไม่ค่อยมืดเนาะ โอ้โห
อีเตียนน่ะเข้าใจมานะบอกเฟื่องแลนก็ไปหาผมนะเฟื่องผมแลนก็ไปเอาก็เป็นแปลกๆเนาะว่ะ
ว่าเราบอกว่าอยู่ว่าคิดอยู่นี่มันคือมาโดน
ครับวันนี้ ทุกคนวันนี้เรามาถึงละสวนลูกค้าแล้วนะครับ สวนพี่เขาโอ้โหเขาเป็นเจ้าของสวนยางครับผมอยู่เขตหนองบัวลำพู คนเมืองหนาวก็ดีใจมากนะครับที่เจอกับลูกค้าวันนี้ก็คือ เราตามหาแกจนถึงที่แล้วตอนนี้แกรออยู่สวนยาง มืดหน่อยนะครับมืดหน่อยทุกคนถึงจนมืดครับนี่ครับรถ บอกเลยรถเราไม่โกหกกันนี่โอ้โหไฟเท่มากครับ <laughs> มีไฟนะครับ จัดนี่ละพ่อจัดนี่ละจัดนี่ละฮอตลูกค้าละเขาจัดเลย
ฮะ
เดี๋
จอดนี่บ่
ยวหาในห้องรอกันเดี๋ยวกัน พี่มีในห้องรอป่ะครับ
ไม่นี่แล้วมึงงั้นก็ค่อยเปิด
ไอ้ ดับเกียงเลยเนาะ
เออดับ
ดับเกียงล็อกเกียร์เลยพ่อลุงดับเกียงเลยครับ
ฮะ
ล็อกเกียร์เลย ดับเกียงเลยเดี๋ยว เอาเกียร์ไปเลยลุงเกียร์ถอยไปเลย
เปลี่ยนเกียร์มันเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าอยู่
ต้องห้องรอไว้ด้วยครับพี่
โอ้ตรงห้องรอดดิ
ครับเพราะว่าไอ้เบรกมือมันบ่มี โอ้โทษครับโทษครับ
ล็อกไว้เกียร์ล็อกเกียร์ไว้เยอะ
สวนยางนี่คือสวนยางลูกค้าเองเลยป่ะครับ
บ่ของญาติของน้องเขย้
โอ ได้เถียงอยู่ได้บันเถียงอยู่
เถียง
มองพัก
เอาเต็นท์เลยล่ะเพราะว่ามันบ่มีเวลาสิเฮ็ดเลย
บอกความหมายว่าพักกันนอนแบบใดครับพักผ่อน
นอนเต็นท์เลย
เอาคือนอนเต็นท์
มันบ่มีเถียงนา
บ่พักกันมาแบบใดมาอยู่นี่ประเด็น
กู้แล้วก็กลับจังหวัดน่านเลย
กู้ยางกู้หยังเฮ้ย
บ่นั่นนี่ให้มัน
โอ้มาเฮ็ดมัน
มาเฮ็ดมันเลย
โอ้เสี่ยวรถคันนี้มาขนมันโดยเฉพาะเลยโอ้โหตรงเลยครับตรงประเด็นเลยแต่อย่าลืมเรื่อง
มันเขามันก็นี่โพด
มันสิจ้างรถผู้
ไปจ้างรถมันหมดสิหมดหลายนั่นนะเบิ่ง
มันบ่แม่นหน่อย
แต่พี่อย่าลืมเรื่องหมอน้ำ แต่มันผ่านอยู่แล้วไปปิดไฟ
แต่ว่า
มันผ่านรถมันผ่านอยู่แล้ว
เปิดเบิ่งได้เอา
ครบเบิดยังกะได
มันบกเขาก็เติมอยู่นะว่า
แถวเอาตาเอาใบซีไหมเพียวเซ็น
มันบกเขาก็เติม
เซ็นอันนี้ไม่ซื้อดอกเซ็นใบซื้อบ่อยากเดี๋ยวผมสิถ่ายรูปส่งให้ เซ็นไหนที่ว่าใบที่ว่าอันนี้เฮาซื้อให้พี่ไปเป็นหลักฐานล่ะว่าเขาซื้อรถกับผมล่ะ ครับ ไปแจกกันที่สุดแล้วล่ะ ผมก็ตื่นจะได้จะจอดรถกลางป่า เอาก็ตื่นเด้อ
ผมก็ต้องคิดว่าโอ้ยมาคำวันนี้บ่แม่นเพิ่นคิดว่า
บ่แต่ว่าคือผมไปครั้งแล้วนะผมก็แต่ว่าผมคิดเด้ แต่ว่าถ้าบันผือเอาวันนี้บอกก็สิไปว่าล่วงเพิ่นอีกเนาะถ้าไปทางพุ่นผมย่านเด้ ถ้าพาผมมาสิผมย่านแท้
คือมือมันเสี่ยงบ่เป็นไปได้มันเป็นไป
ตอนแรกมา
แต่ว่าผมเห็นบัตรเจ้าเป็นคนน่านผมเลยบ่ค่อยตื่น ครับเพราะว่าผมเรียนกับสายน่านหลายกับสายเหนือหลายบอกตรงๆเนาะ ก็พี่ชายเขานี่เป็นคน ไม่ใช่คนอะไรพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนเขตนี้นะครับเป็นคนเหนือเป็นคนเหนือเจ้า <laughs> คนจังหวัดน่านไง คือพี่ชายเขามารับงานมันนะพี่เนาะ
ครับ
งานมันที่นี่ ไม่เห็นหน้าเลยนะครับเอาจนจบตรงนี้เลยแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เลยอินดี้จริง
บริการสุดยอดครับ
สุดยอดประทับใจใช่ไหมพี่
จริงๆ โอ้โหขนาดมืดขนาดนี้ยังมาหาถือว่าสุดยอดละ
สุดยอดไหม ครับ คือพี่เขากล้าโอนเงินให้ผมซื้อรถผมก็กล้าเอามามืดขนาดนั้นก็ต้องไปนะครับพี่
สุดยอดครับ
ไม่รู้ <laughs> จะเป็นยังไงล่ะตอนนี้อยู่จากถนนมาเกือบกิโลนะครับจากถนนใหญ่ก็เข้ามาส่งแก
เข้ามาสวนเลยครับเข้ามาสวนโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ ส่งกันแบบนี้เลย อันนี้ส่งของถูกกฎหมายนะ <laughs>
<laughs>
ก็หวังว่าพี่เขาจะไปขนเงินขนทองต่อไปนะครับสำหรับเราก็บริการเล็กๆแต่คือไม่ใช่บริการธรรมดาบริการแบบระดับ สุดขั้วโลกประเทศเลยครับเนาะพี่เนาะ
ครับแมน
พี่อะไรนะ
อนันต์
พี่อนันต์
อนันต์อุดรธรรมนะ
พี่อนันต์ เห็นหน้าแบบนี้นะพี่เขา ลูกค้าก็เห็นหน้าประมาณนี้นะครับ คนเมืองหนาวก็ประมาณนี้เลยขนาดเห็นไฟเห็นไหม
มันมืด
มันมืดนะครับกลางป่ายาง
สุดยอด กล้าส่งสุดยอด
<laughs> นี่ครับทุกคนมันเป็นป่ายางแล้วตรงนี้อยู่ติดเขา
ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพอดีบรรยากาศมันมืดครับผมขออภัยด้วยนะครับคือมันมืดจริงๆ
ครับมืดแล้วส่งที่ป่าอีกนะ เราก็แอบคิดอยู่นะพี่เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งคนเมืองหนาวนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับทุกคนครับ
ไม่แล้วเรามันมืดด้วยแล้วเขาก็พี่เขาแอบคิดอะไร